ถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยากได้โรบินแท้ๆเป็น FC โรบินมาเนิ่นนานแล้ว ลูกค้าจะได้มาตรฐานของตัวโรบินแท้ๆเลย สวัสดีครับผมอาร์มร้าน 99 เจริญทรัพย์เกษตรสำหรับคลิปนี้ผมนำเครื่องตัดหญ้าของแบรนด์ยี่ห้อมารูยาม่าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นแท้เปิดตัวเครื่องตัดหญ้ารุ่นใหม่อยากจะมารีวิวเครื่องตัดหญ้าชื่อรุ่นว่า MBC 411U เป็นเครื่องตัดหญ้า2จังหวะคือเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับสินค้าเขาจะ packaging มาจากโรงงานใน1กล่องที่ลูกค้าเห็นแบบนี้จะมีด้วยกันอยู่2ตัวดังนั้นเวลาที่ลูกค้าสั่งสินค้ากับทางร้านไปอ่ะมันก็จะมีลูกค้าที่1เจ้าจะได้เป็นกล่องของมารูยาม่าไปแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งก็จะได้เป็นกล่องของทางร้านไปแต่ไม่ต้องห่วงอาร์มรับประกันว่าเป็นสินค้าแท้ถ้าไม่แท้นะอาร์มยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยก็เดี๋ยวผมจะลองมาแกะกล่องให้ลูกค้าได้ดูนะว่าสินค้าที่ลูกค้าจะได้รับไปจะมีอะไรบ้างภายในอันดับแรกเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวสินค้าตัวเครื่องตัดหญ้าที่ลูกค้าจะได้รับไปอุปกรณ์เบื้องต้นพื้นฐานกระบอกตวงน้ำมันตัวใบกำบังก็จะเป็นนวมสายสะพายบาเดียวใบตัดหญ้าทรงมะละกอของแบรนด์มารูยาม่าจะเป็น ใบของซันโย made in ญี่ปุ่นแท้ถ้าลูกค้าท่านไหนที่เคยติดตามผมจะรู้ดีว่าใบซันโยเนี่ยเป็นใบที่ต้องบอกว่าดีมากๆแล้วก็เป็นโรงงานที่เป็นเบอร์ต้นๆของโลกเลยนะครับที่ว่า หลายๆแบรนด์ทั่วโลกใช้เป็นใบตัดหญ้าของโรงงานนี้แล้วก็จะเป็นคู่มือการใช้งานชุดเครื่องมือบล็อกหัวเทียนชุดเครื่องมือ service นะครับและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยจะเป็นใบรับประกันของทาง มารูยาม่าไทยแลนด์ประมาณนี้สำหรับลูกค้าที่จะได้รับไปเครื่องตัดหญ้าตัวนี้ของมารูยาม่ารุ่น MB411U เนื่องจากว่าลูกค้าหลายท่านนะอยากให้ผมรีวิวตัวนี้นานแล้วแล้วก็อยากให้พูดถึงเรื่องเครื่องตัดหญ้าตัวนี้ด้วยหลังจากที่อาร์มเคยทำคลิปไปว่า makita เลิกผลิตเครื่องตัดหญ้าตัวรุ่น RBC 411U ทางมารูยาม่าก็ได้เทคโอเวอร์ในการซื้อโรงงานซื้อเครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้เข้ามาขายเป็นในแบรนด์ของเขาเองลูกค้าท่านไหนที่หาเครื่องตัดหญ้าโรบินอยู่เครื่องตัดหญ้าโรบินเนี่ยต้องผมเคยพูดนานและหลายปีแล้วเครื่องตัดหญ้าโรบินเนี่ยเขาเลิกผลิตนานมากแล้วนะครับณตอนนี้ไม่มีแล้วที่เป็นโรบินถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยากได้โรบินแท้ๆเป็น FC โรบินมาเนิ่นนานแล้วปรากฏว่าเครื่องที่ใช้อยู่มันพังผมขอแนะนำเลยในรุ่นของตัว MBC11U ตัวนี้คุณลูกค้าจะได้มาตรฐานของตัวโรบินแท้ๆเลยก้านตัดหญ้าลูกค้าจะถามว่าก้านตัดหญ้าของตัวมารูยาม่าเนี่ยความยาวมันจะเท่ากับตัว makita ที่เขาเคยใช้ไหมเดี๋ยวผมจะวัดคร่าวๆให้ลูกค้าได้ดูกันก็คือวัดจากตัวกกหางถึงตัวนี้นะครับ ถึงตัวใบตัดเลย อยู่ประมาณ 151 เซนความยาวก้านนะที่ผมวัดก็คือวัดช่วงนี้ถึงตัวกกหางตัวนี้อยู่ 151 เซนประมาณนี้คร่าวๆเวลาที่ลูกค้าได้รับสินค้าไปแล้ว ลูกค้าก็จะต้องประกอบใบนิดนึงเดี๋ยวผมจะประกอบให้ลูกค้าดูนะเวลาลูกค้าได้รับไปแล้วลูกค้าจะต้องทำอะไรบ้างชุดแฮนด์ให้สายลอดมาอย่างนี้แล้วก็ใส่แฮนด์นะครับโดยที่แฮนด์อะ เราเอาชุดหกเหลี่ยมเขาจะมีชุดหกเหลี่ยมมาให้ในนี้สามารถที่เราจะใช้งานประกอบได้เลยก็จะเป็นตัวเล็กตัวนี้ไขแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้เอาตัวนี้ไขนะเพราะว่ามันจะได้รวดเร็วคลายน็อตออกมาไม่ต้องจนหลุดนะครับรวมๆพอประมาณนี้แล้วเราก็เอาตัวชุดแฮนด์2ตัวด้านนี้ให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับอยู่กึ่งกลางมันจะมีล็อกของมันพอดีเลย เสร็จปุ๊บ เราขันประมาณนี้นะครับที่เหลือ มันจะมี cable tie แบบนี้มาให้เราก็เอามาล็อก ด้านนี้ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว ใบกำบังตัวนี้ อาร์มจะใส่ไปให้เลยนะลูกค้าในส่วนของตัวใบตัดก้านนะครับมันจะสามารถปรับฟรีได้ถึง360องศาโดยที่วิธีการปรับฟรีเวลาที่เราจะใส่ใบตัดหญ้านะครับลูกค้ามาดูด้านนี้นิดนึง มันจะมีน็อตตัวนี้ครับที่มันโผล่ออกมาแบบนี้เราคลาย ให้มันหลวมๆหน่อยนิดนึงพอมันคลายได้ปุ๊บลูกค้าก็บิด ตัวแฮนด์ ออกมาแบบนี้แล้วเราก็ใช้ตัวบล็อกขันหัวเทียนที่เขาให้มาชุดประแจหกเหลี่ยมตัวเล็กมาใส่ด้านนี้พอตอนเราใส่ครับเราจะต้องหมุนให้มันได้ล็อกมันพอมันได้ล็อกมันปุ๊บเนี่ยมันจะหมุนไม่ได้แล้วทีนี้เราก็ใช้ตัวบล็อกหัวเทียนนะครับด้านตัวที่มันเป็นบล็อกตัวเล็กขัน โดยที่การขันนะครับมันจะต้องขันตามเข็มนาฬิกาขันตามเข็มนาฬิกาเสร็จปุ๊บเราก็คลายน็อตออกมาโดยที่ไอตัวประแจตัวนี้เราจับไว้เหมือนเดิมเลยแล้วเราก็เอาถ้วยตัวนี้ออกมา แล้วก็ถ้วยตัวนี้ออกมาจากนั้นนะครับเราก็เอาใบตัดหญ้านะครับใบตัดหญ้าเนี่ยให้เอาฝั่งที่เป็นโลโก้ มารูยาม่าขึ้นแบบนี้คว่ำใบ แล้วเราก็ใส่ตรงล็อกนะ แล้วทีนี้ตัวนี้ให้ใส่ตัวด้านบุ๋มด้านนูนๆนะอย่าไปใส่นะครับมันจะล็อกใบไม่อยู่ให้เราเอาใส่ด้านบุ๋มใส่ ปุ๊บ แบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็ใส่ ทีนี้เราก็ใส่น็อตทีนี้ใส่น็อตเราก็ต้องใส่แบบทวนเข็มนาฬิกานะครับแบบนี้ เสร็จปุ๊บมันก็จะแน่นเราก็ขันพอตึงมือเท่านั้นเป็นอันเสร็จสิ้นการติดจากเราใส่ใบตัดหญ้าเสร็จแล้วเราก็พลิกตัวการตัดหญ้ามาเหมือนเดิมแล้วทีนี้เราก็ต้องมาล็อกตัวนี้ครับล็อกตัวน็อตด้านนี้นะ ล็อกให้แน่นเพราะว่าถ้าเราล็อกไม่แน่นเวลาเราตัดเครื่องเวลาเราเร่งป๊อดป๊อดป๊อดเนี่ยเครื่อง มันจะตีลังกาหมุนเราก็ล็อกให้มันแน่นให้มันอยู่ตัวนิดหนึ่งแค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วแล้วทีนี้มาอีกขั้นตอนหนึ่งที่ต้องบอกว่าสำคัญที่สุดเลยในเรื่องของการใช้งานนะครับในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับใช้เป็นตระกูลเบนซินแท้ได้หรือว่าเป็นตระกูลแก๊สโซฮอล์95 ได้สำหรับตัว MBC 41U ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์2จังหวะผมใช้เป็น น้ำมัน 2T ของทางมารูยาม่าอยากจะแนะนำลูกค้าเกษตรกรเลยในเมื่อเราเลือกใช้เครื่องตัดหญ้าที่มีคุณภาพสูงแล้วดังนั้นเนี่ยการใช้น้ำมัน 2T ที่มันเป็นเกรดที่จะถนอมเครื่องยนต์เรามันก็ช่วยได้เยอะช่วยทำให้เครื่องยนต์เครื่องตัดหญ้าของเราที่เป็น2จังหวะครับ มันยืดอายุการใช้งานได้มากขึ้นสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยใช้เครื่อง2จังหวะไม่ต้องไปกลัวว่าเครื่อง2จังหวะมันจะใช้ยากหรือเปล่ามันใช้ไม่ยากนะครับมารูยาม่า MBC 41U เขาจะมีตัวถ้วยตวงน้ำมัน 2T มาให้แบบนี้สิ่งหนึ่งที่ลูกค้าจะต้องรู้ก่อนเลยคือในเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยลูกค้าก็เลือกเอาว่าลูกค้าจะใช้เป็นเบนซินแท้ก็จะยิ่งดีมากหรือว่าจะใช้เป็นตระกูลแก๊สโซฮอล์95 ได้เหมือนกันสะดวกแบบไหนแต่ในส่วนของน้ำมัน 2T สิ่งหนึ่งสำหรับคนที่ไม่เคยใช้คือ 1 ลูกค้าต้องรู้ก่อนว่าน้ำมัน 2T ของเราเนี่ย มันเป็น เกรดไหนยังไงถ้าเป็นตระกูลที่ผมบอกคร่าวๆนะเอาแบบมีทั่วขายทั่วไปตามท้องตลาดก็คือจะเป็นพวกน้ำมัน 2T ปตท. หรือเชลเอล พวกนี้นะครับจะเป็นอัตรา 25 ต่อ 1 ก็หมายถึงน้ำมันเชื้อเพลิง 1 ลิตรเราจะต้องผสมน้ำมัน 2T 40 ซีซีเกินได้แต่ห้ามขาดแต่ว่าอย่างวันนี้ผมเลือกใช้เป็นน้ำมัน 2T ของมารูยาม่าซึ่งเป็นเกรดที่เขาใช้เฉพาะกับพวกเครื่องยนต์พวกนี้โดยตรงเนี่ยเขาก็จะบอกอัตรามาเลย อัตราก็จะบอกมาเลย50 ต่อ 1 50 ต่อ 1 ก็หมายถึงน้ำมันเชื้อเพลิง 1 ลิตรผสมน้ำมัน 2T อยู่ที่ 20 ซีซีง่ายๆเลยก็คือมันจะมีบอกแก๊สเนี่ยตัวแก๊สเนี่ย GAS เนี่ยแก๊สเนี่ยก็คือหมายถึงน้ำมันเชื้อเพลิงของเราเนี่ยให้เติม ขีดนี้ตามลูกศรเลยเสร็จปุ๊บ น้ำมัน 2T เราก็ดูว่าของเราเป็นอัตรา25 ต่อ 1 หรือ 25 ต่อ 1 หรือ 50 ต่อ 1 อย่างของผมเป็นอัตรา 50 ต่อ 1 เราก็เติมน้ำมัน 2T ขึ้นมาขีดนี้ที่ลูกศรเขาผมก็เติมน้ำมันขึ้นมาขีดนี้ละ ดังนั้นเนี่ยพอเติมน้ำมันเสร็จปุ๊บเทตัวน้ำมัน 2T เข้าไป แบบนี้ ให้มันได้ขีดที่ผมต้องการมีฝามาให้ใช่ไหมครับเขย่าแบบนี้ให้น้ำมันมันเข้ากันหลังจากที่เราเติมน้ำมันเชื้อเพลิงเสร็จแล้วเราก็มาดูที่ตำแหน่งนี้ครับ ตำแหน่งนี้เลยตำแหน่งก๊อกนะครับก๊อกน้ำมันเนี่ยตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งปิดอยู่เราจะต้องเปิดก๊อก ลงมา ตำแหน่งนี้แล้วเราดูโช้คตัวนี้นะครับเวลาที่เราจะสตาร์ทช่วงเช้าๆหรือว่าในขนาดเครื่องเย็นนะครับเราก็ดันโช้คขึ้นแบบนี้เรามาดูที่ตัวแฮนด์ตัวนี้ว่าตำแหน่งสวิตช์ตัวนี้คือสวิตช์เปิดปิดนะครับตำแหน่งสวิตช์เปิดปิดอะอยู่ตำแหน่งไหนถ้ามันอยู่ตำแหน่งนี้ก็คือปิดเราจะต้องเปิดมาผลักมาให้อยู่ตำแหน่งนี้ก็คือปุ่มสตาร์ทพร้อมสตาร์ทนะฮะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ดึงคันเร่ง พอมันติดแบบนี้นะครับเราก็โช้คลง พอโช้คลงเสร็จ เราก็วอร์มเครื่องสักแป๊บหนึ่งนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับสินค้าคุณภาพของทางแบรนด์มารูยาม่ารุ่นว่า MBC 41U ราคาอาร์มจะทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างตรงนี้ลูกค้าลองกดเข้าไปดูช่องทางการสั่งซื้อกับทางร้านของเราเนี่ยมีหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ก็พิมพ์ชื่อว่า 99 เจริญทรัพย์เกษตรนะครับหรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ของเราก็พิมพ์ไปเลย search ไปใน Google นะครับพิมพ์ว่า 99 เจริญทรัพย์เกษตรมันก็จะขึ้นเว็บไซต์เราขึ้นมาแล้วก็หรือว่าจะเป็น Line แอดก็ได้ Line แอดก็พิมพ์แอดข้างหน้า 092 ขีดตรงกลาง 3938866 สามารถ add ไลน์มาสั่งซื้อกันได้หรือจะโทรมาก็ได้ที่เบอร์โทร 0923938866 นะครับหรือท่านไหนที่แบบว่า อยากจะมาดูสินค้าตัวเป็นๆที่หน้าร้านก็มาดูได้เลยนะครับที่หน้าร้านของเราเราก็มีสินค้าเอาไว้ให้ลูกค้าได้เลือกสรรหลากหลายยี่ห้อหลากหลายรุ่นมากๆหรือว่าท่านไหนที่ ยังอยากได้ตัวเครื่องตัดหญ้าแรบบิทอยู่ตอนนี้ทางร้านเราก็ยังมีจำหน่ายอยู่เหมือนกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ
การติดต่อและสั่งซื้อ YouTube ให้ลูกค้าพิมพ์ 99 เจริญทรัพย์เกษตร ใต้คลิปทุกคลิปจะมีลิงก์ให้กับลูกค้าเลือกในการสั่งซื้อค่ะ ลิงก์แรกเป็นลิงก์ LINE ให้ลูกค้ากดลิงก์เข้าไปและกดไปที่ Google ก็สามารถติดต่อกับทางร้านได้แล้วค่ะ ลิงก์ที่ 2 เป็นลิงก์เว็บไซต์ ลูกค้าสามารถกดลิงก์เว็บไซต์เข้าไปดูหน้าสินค้าต่างๆของทางร้านได้เลยค่ะ Facebook ให้ลูกค้ากดเข้าไปที่หน้าค้นหาแล้วพิมพ์ 99 เจริญทรัพย์เกษตร ก็จะมีเพจ Facebook ขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วให้ลูกค้ากดส่งข้อความก็สามารถติดต่อกับทางร้านได้แล้วค่ะ LINE ทางร้านเป็น LINE Official สำหรับลูกค้าที่ต้องการติดต่อกับทางร้านผ่านทาง LINE ไปที่หน้าหลักและมองไปที่มุมขวาบน และให้ลูกค้าไปที่สัญลักษณ์คนและบวก เลือกกดค้นหาที่ ID ให้ลูกค้าพิมพ์ @092-3938866 และกดไปที่แว่นก็จะสามารถสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้แล้วค่ะ